คนทุกคนมา มายืนไปห้ามยิงห้ามยิงห้ามยิงอย่างนี้
แล้วเขามายืนมายืนอยู่ที่ไหนอะครับ
เขายืนอยู่ตรงป้ายอะ
ยืนอยู่
ตรงป้ายพระ เขา เขาเขาบอกเขาเขาถือเขาถือเขาถือรูปห้ามยิงห้ามยิงอย่างเงี้ยรัสเซียรัสเซียไม่ได้ยิง
รัสเซียไม่ได้ยิงรัสเซียเขาจะยิงใครลูก
ยิงไอไอไอ เครนอะ
อะไรนะลูก
ไอเครน
ยูเครน
ยูเครนอะ
ยูเครนแล้วน้องพอน้องพอน้องพออยากให้เขายิงหรือไม่อยากให้เขายิง
น้องว่าจะจะหยอดลูกบอลไปใส่รัสเซีย
ทำไมอ่ะทำไมถึงโยนใส่รัสเซียล่ะลูก
เดี๋ยวนี้ต้องถอดลูกบอลเนี้ยให้รัสเซียมองว่ามันเป็นอะไรนะ
อือฮึ แล้วทำไมอ่ะแล้วแล้วแล้วพอลูกพอรัสเซียเห็นลูกโป่งแล้วเขาจะว่าไงครับลูก
เขาจะ เขาจะเล่นลูกบอล
แล้วเขาก็จะไม่ยิงเหรอ
จะไม่ยิงค่ะ
เขาจะลืมยิง
เขาจะไม่ยิงยูเครนใช่ไหมลูก
ใช่เขางงเลย แล้วก็ยูเครนก็มาเล่นกับรัสเซีย
แล้วเขาก็จะเป็นเพื่อนกันใช่ไหม
ใช่
แล้วเขาก็จะไม่ทะเลาะกันใช่ไหม
ใช่เขาเล่นเขาเป่าลูกบอล เขาเป่าลูกบอลด้วยอ่ะแล้ว
เล่นกัน
อืม
ก็เขาให้มันปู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 
<laughs>
เนี่ย
พอน้องพอว่ารัสเซียกับยูเครนใครจะชนะ หรือว่าเสมอกัน
รัส
น้องพอว่าใครชนะ
รัสเซีย
เพราะอะไรครับ
แล้ว
เพราะรัสเซียมันเก่งกว่า
แล้วน้องพอเชียร์ใครอ่ะ
น้องไม่เชียร์ยูเครน
อ๋อเหรอเพราะอะไร
น้องว่าน้องว่าจะเอาปืนน้องว่าจะเอาปืนฉีดน้ำมายิงรัสเซีย
โอ้ยรัสเซียต้องเปียกแน่ๆเลย
อืม ถ้า
ใช่
แล้วน้องพอจะเอาปืนฉีดน้ำยิงยูเครนไหม
ไม่ยิง
ทำไมอ่ะ
ก็น้องพาน้องพอไม่อยากให้ยูเครนทำลายโลก
อ๋อ
อ๋อน้องพออยากให้ทุกคนไม่ไม่ทำสงครามกันป่ะ
โอเค อยากให้เขาดีกันไหมลูก
ใช่
อืม
ไม่อยากขี้ ไม่อยากคอ
ไม่ยะ
ไม่ฮ่า
อยู่ไม่ยะ
ฮ่าฮ่า
คอคอต้องมาด้วยสิ เอาใหม่เอาใหม่
มาแล้ว ไม่อยากคอ
ไม่ คอคอเต้นด้วย
ไม่อยากฮ่าฮ่า
เอาใหม่สิ
ไม่อยากขี้ ไม่อยากคอ ไม่อยากฮ่า ไม่
ไม่
ฮ่าฮ่า
แขนยังไง น้องเบาจะตาย
ป้าเอ๋
ครับ
ป้าเอ๋เอาออกจากแขนนะพ่อ
หนักเหรอ หนัก
หนักโอ้ยแล้วปวดแขนใหญ่เลย
เอ้ยว่าว่าว่าไหนนวดยังนวดยัง งั้นไปเอ๋ลงไปนอนแทนได้ไหม
นอนนอนได้ป้าไอ้นอนได้
นอนได้เหรอ
แต่น้องพีน้องพีตัวหนักเหมือนกัน
จริงเหรอ
ไม่
เขาพูดน่ารักเนาะ
มองน้องพอ
เขาพูดน่ารักเนาะเขาบอกว่าน้องพีทตัวใหญ่เหมือนกันเนาะเขาพูดดูสิน่ารักอะ
อ่ะแล้วไม่หอมแก้มน้องพีทเลยนะวันนี้ เอ๊ะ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 
น้องพอไปกินให้เสร็จ ไม่มีใครเล่นด้วยไปเร็ว
ไปกินข้าวก่อน
อืม
น้องพีงงเลย
น้องพีทงงเลย
เช้า เมื่อเช้านี้เกิดอะไรขึ้น
น้องพอครับ
Hey Siri.
เดี๋ยวนะ ต้องทำแบบนี้ดูนะ Hey Siri.
Hey Siri.
นี่เขาโผล่มาแล้วนะยินไหมครับลูก ลองสิ
Hey Siri.
Hey Siri.
Hey Siri. Hey Siri.
Hey Siri, how are you today?
I feel good. Thanks for asking.
เอ๊ะ
Hey Siri.
How are you today?
How are you today?
Hey Siri.
Hey Siri. How are you today?
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
Oh.
Hey Siri, what's your name?
เอาเอาชุด
I'm Siri. Pleased to meet you.
ฮ่าเขาแนะนำตัวเองด้วยนะ My name is Paul. I would like to meet you. Is it possible? เอาใหม่ต้องเรียกใหม่ Hey Siri, my name is Paul. Can we meet?
มันไม่พูด
Oh. Can you speak? Hey Siri, can you speak? อ้าวเขาไม่ตอบอ่ะ
เขาง่วงเหรอ
เขาง่วง
เป็นไปได้ลูกเขาไม่ตอบแต่ดีเดี๋ยวดีลองคุยกับเขาใหม่ Hey Siri.
ดูน้องพีท
เขาไม่ตอบ
เขาไม่ตอบแต่ดีอ่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะลูก
ก็เขานอนอยู่
เขานอนอยู่เหรอ
Hey Siri.
อือหือเฮ้ย
My name is Paul. What is your name? เขาไม่ตอบเลยแต่เขาเขาพิมพ์ตอบแต่เขาไม่ออกเสียงมาลูกอืม แปลกจัง
My name is Siri. That's my whole name.
Where are you right now?
Where are you right now?
Hey Siri, where are you right now?
I'm here.
Oh, I'm here. เขาบอกเขาอยู่ที่นี่เลยลูก
You here too, right, Paul?
โอเคเพราะฉะนั้นอ๋อทุกครั้งที่เราจะคุยกับเขาเราต้องพูดว่า Hey Siri ก่อนลูกโอเค Hey Siri.
Hey Siri.
We are going to the playground. Would you like to go with us?
ตอบได้เหรอ
อืมตอบไม่ได้
ยาวไปไหม
เขาตอบอะไร
เขาตอบไม่ได้อะลูก
เขางงน้องพอเขางง
เขางงอยู่ daddy ถามคำถามยากเกินไปลูก
ยาก
อืม
น้องพอตอบแทน Are you going to playground with daddy? ไปไหม
แม่ขึ้นรถแล้วนะ
นี่ไม่ร้องไห้แล้วใช่ไหมร้องไห้ปะ ไม่ร้องเนอะเก่งแล้ว พระเอกมายืนรอน้องพออยู่ตั้งนานน้องพออยู่ตรงไหนไม่โผล่มาสักทีอ่ะ
คน คน
เราเรียนหนังสืออยู
แล้วก็เล่นของเล่นไง
่ โอ้เล่นเพลินเลยไม่สนใจคนมารับเลยใช่ไหมฮะ พระเอกกับพี่เอ๋ยืนมองน้องพอหายไปไหนนะคนอื่นเขาออกกันมาหมดแล้วอะ นึกว่าน้องพอ
ไม่ใช่เขาออกมาทีละคน
เขาออกมาทีละคนอ่ะแล้วน้องพอออกมาช้า
ไม่ใช่ น้ำมันน้ำมันออกไม่ได้มาช้านะ
แล้วน้องพอ
น้ำมันมาเร็ว
น้องพอมาเร็วจริงเหรอ พระเอกกับพี่เอกอะมายืนโผล่ โผล่ อยู่ไหนนะทำไมน้องพอร้องไห้อยู่แน่เลยอะ
น้องบอกก็เป็นไม่ไม่แฉะแทนแค่ไง
ฮะ
ไม่แฉะแทนชื่อ
คืออะไรอ่ะ
น้องแฉะที่น้ำพองระบายเสร็จแล้วก็เอาแล้วก็เอาเอากาวมาติดแล้วก็เอารูปน้ำพองมาติดไง
อ๋อ กำลังทำงานอยู่ด้วยใช่ไหม
ใช่
อ๋อ ดูมันเหนียวอ่ะทำไมมันดูนะดูนะดูนะ วิ่ง ว้ายดูปากดิ เฮ้ย ทำไมลิ้นเปลี่ยนสี คืออะไรอ่ะเป็นรูเลยอ่ะ ดูดูหัวเราะดิหัวเราะแล้วดูปากดิ ปากเหลืองอ่ะ ตลกอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วง กินน้ำกินน้ำไหมติดคอไหม ไม่ติด
เดี๋ยวต้องห้ามชนกันนะ
นี่เป็นความจริง
ต้องห้ามชนกันนะน้องพอ
กันนะครับชนกันไม่ได้นะน้องพอต้องดูโต๊ะด้วย นี่เอามานี่หมดเลยเออเออ
โอ้ย
ระวังลูกระวัง
นิดเดียว
ตีนิดเดียวเหรอ
เอาบะหมี่ไหมลูกบะหมี่ลูกชิ้นไหมไม่ใช่เหรอ
เหลือภาพนิ่งอย่างเดียว
ภาพนิ่ง
เออไปแล้วเหรอ
เอามาสอนที่ไหน
อ้าวเริ่มเซิร์งแล้วเริ่มเซิร์งแล้ว <laughs> น้องพอดูท่าพี่หนูนาดิ
อันนั้นอันนั้นก็ยังไงนี่
เออเออท่านกกระยางน้องว่า
พอทำได้ไหมเอาไปละมั้ง เอาไปยืน
เหนื่อยแล้วกินน้ำไหมครับเอามา
นี่นะ
เอาเอาเอาไปดูที่จะลดน้ำหนักได้สักเท่าไหร่หนูนา
น้องพีท ฮะ
น้องพีทน้องพีทคุณหนูนาอันนี้เออเออใช่
กระเด็นเลยนะลูก
ต้องจับไปวิ่งกับน้องพอ
ไอ้มาสาธิตได้ เออตึ๊ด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  อันนี้เหรอ เลี้ยงน้องช่วยพี่หนูนาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เลี้ยงน้องช่วยกันเอาปัดน้องใหญ่เลย แล้วจะป้อนนมให้น้องไหมครับ
ป้อน
หรอจะดูแลยังไงบ้างเอ่ย
ดูแลไม่ไม่ให้ร้องไห้ไม่ให้ตกใจ
หรอใช่ไหมถ้าน้องตกใจน้องจะชอบร้องไห้ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วน้องพลอยจะดูแลน้องยังไงนะ
ดูน้อง ดีๆเลยครับ
เก่งจังเลยเลี้ยงดูแลน้องช่วยพี่หนูนาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
นายรักน้องยังไงคะ นายรักน้องยังไง นายรักน้องรักมากเลยใช่ไหมครับ น้องๆของน้องพอน่ารักไหมครับ
น่ารักครับ
<laughs> ไหนร้องเพลงให้น้องฟังหน่อย สิคะ
The wheel on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheel on the bus go round and round, all to the
โหน้องชอบด้วยนะ
town.
น้องพีชชอบพี่พลอยร้องเพลงให้ฟังไหมครับ ชอบไหมครับ ดูสิน้องบอกร้องอีกครับพี่พลอ ย
The wheel on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheel on the bus go round and round, all to the town.
เออ พี่พอร้องเพลง On the Bus ให้ฟังอ่ะ อืม ชอบไหมครับน้องพีช น้องพีชชอบหรือเปล่า อุ้ยตาหวานใช่ เออชอบมากเลยใช่ไหมพี่ร้องเพลงให้ฟังอุ้ยตัววิหน้าตา สิน้องชอบมาก มองพี่พอไม่ละสายตาเลยอืม อ่ะฮะ
อืม
<laughs> น้องพอน้องพีทนอนขาเปียกอีกแล้วอะ โอ้ย พี่อะไรครับ
น้ำพ่อลม
ลงเลยเหรอครับ เลี้ยงน้องช่วย <laughs> ปัดพุงน้องรู้
ฟัด ฟัดแก้ม
ทำอะไรคะปัดน้องปัดแก้มเหรอครับ
ฟัดพุงน้องพีท
ไอ้ปัดแก้มน้องไง ไหนแก้มน้องอยู่ไหนคะ พุงน้องเยอะใช่ไหมนุ่มๆใช่ไหมปัดแก้มน้องไง พีทพีทเป็นไงบ้างลูกพีทปัดขนาดเนี้ยฮะ แก้มน้องหอมไหมครับ แก้มน้องนุ่มไหม
หอมนุ่มนุ่มนุ่ม
เออ นุ่มๆเลยเนาะ น้องบอกทำผม <laughs> ใช่ไหม พุงน้อง <laughs> ทำอะไรคะ
จักรจีพุงน้อง
อ๋อพุงน้องนุ่มไหม
นุ่ม
แล้วแก้มน้องล่ะคะน้องแก้มแก้มน้องนุ่มไหม
นุ่มนุ่มนุ่ม
แล้วครับ <laughs> พอแล้วพี่ <laughs> ฟัดอะไรขนาดนั้นน่ะ ฮะ คลั่งรักน้องขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่
รักน้องมากเลยใช่ไหมคะ
รักน้องมาก
<laughs> น้องน่ารักไหมคะ
น่ารักมาก
เออน่ารักเหมือนใครคะ
เหมือนน้อง ที่เมกาเลย
หรอ น้องน่ารักเหรอคะ ให้พี่พอน่ารักไหม พี่พอน่ารักไหมครับ พี่พอน่ารักใช่ไหมครับ พี่พอเป็นพี่ชายที่แสนดีใช่ไหมครับรักน้องดูแลน้องอย่างดี น่า